อัตราการว่างงานของประเทศไทยในไตรมาสที่ 4 ลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ 2 ของปีที่ผ่านมาอันนี้แหละคือมหภาคนะคะอันอื่นเขาพยายามสร้างมาให้ลวงเรานึกออกไหมนะคะเฮ้ยอันนี้เกี่ยวกับจีนว่ะเฮ้ยอันนี้เกี่ยวกับราคาน้ำมันว่ะแต่ราคาน้ำมันของอะไรอ่ะ เนาะจักรยานยนต์ในประเทศก็คนส่วนใหญ่ก็ใช้กันแต่ไม่ได้หมายความว่าเกี่ยวกับภาพรวมอะไรใดๆของประเทศสักหน่อย ภาพรวมที่เป็นเกี่ยวกับภาวะอย่างเงี้ยการศึกษาในหน่วยใหญ่เนาะอันนี้มันเป็นหน่วยย่อยที่เอาคำพูดมาใส่ให้มันเป็นเหมือนจะเป็นใหญ่แค่นั้นเอง นะครับ43ข้อใดคือฐานภาษี ฐานภาษีคืออะไร จำนวนภาษีที่ต้องเสียไม่ใช่ อัตราภาษีต่ำสุดไม่ใช่แต่มันคือมูลค่าของทรัพย์สินที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณภาษีนี่คือฐานภาษี นะคะ44ข้อใดคือการใช้นโยบายการคลังเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาเงินฝืด เงินฝืด การคลังปกติให้จำว่าไงนะคะถ้าเป็นเงินเฟ้อ เพิ่มภาษี มีเกินดุลเพราะฉะนั้นเงินฝืดจะต้องตรงกันข้ามกันก็คือลดภาษีมีขาดดุล ลดภาษี1 2 3แล้วต้องทำไงต่อคะลดการใช้จ่ายรัฐบาลเพิ่มการใช้จ่ายรัฐบาลตอบอะไรเอ่ย เพิ่มหรือลด ข้อนี้โจทย์มันมาสักขนาดนี้ละนะคะก็คือ อะไรเอ่ยข้อ 2ข้อนี้อัตราดอกเบี้ยไม่เกี่ยวเนาะนะคะเพิ่มรายจ่ายของรัฐบาลนะคะเช่นการสร้างอะไรต่างๆนะคะสาธารณูปโภคต่างๆ45ปัจจุบันธุรกิจนะคะบริการ อันไหนที่ทำรายได้สูงสุดให้กับประเทศไทยใน ดุลบัญชีเดินสะพัด ไม่จำเป็นต้องเดินสะพัดก็ได้นะคะเรามองดูเราก็รู้แล้วนะคะว่ามันคือการท่องเที่ยวจำได้ไหมเคยพูดไปแล้วนะคะการท่องเที่ยว46ธนาคารกลางและธนาคารพาณิชย์มีความเหมือนกันในด้านใด เหมือนกันในด้านใด ให้บริการรับฝากเงินลูกค้าเหมือนกันแต่กลุ่มเป้าหมายไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกันการแข่งขันก็ไม่ได้แข่งกันนะครับเป้าหมายก็ไม่เหมือนกันให้บริการรับฝากเงินจากลูกค้าเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้านั้นเป็นใครนึกออกไหม นะครับ47ภาวะดุลยภาพของตลาดจะเกิดขึ้นเมื่อใดนะง่ายมากเลย เมื่อ จำนวน มี3ข้อ จำนวน ผู้ซื้อเท่ากับจำนวนผู้ขายเมื่อจำนวนผู้ซื้อเท่ากับปริมาณเมื่อผู้ซื้อต้องการเท่ากับหมดเลยอ่ะเท่ากับหมดเลยอ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยภาวะดุลยภาพของตลาดเนี่ยนะคะมันคือเอา1เอา3เอา4มาบวกกันนะคะมันจะได้เป็นข้อ2อุปสงค์ส่วนเกินและอุปทานส่วนเกินมีค่าเท่ากับ0จำได้ไหมอีตัวนี้กับอีตัวนี้2อันนี้มีค่าเท่ากับ0 48ถ้าจะให้ราคากาแฟคงที่ข้อไหนที่ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้อุปสงค์ของกาแฟมันเพิ่มขึ้น อะไรเอ่ย ราคากาแฟคงที่นะ ราคาครีมเทียมเพิ่มขึ้นไงมันมาเกี่ยวอะไรกันนะนึกออกไหมนะคะถ้าราคากาแฟมันลดลงนะคะครีมเทียมก็ค่อยว่ากันเนาะเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ใช้ประกอบกันนะคะ49เหตุการณ์14 ตุลาวันมหาวิปโยค นะคะเกิดขึ้นในช่วงที่มีการประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่เท่าไหร่ รู้หรือเปล่า ลองคำนวณดูก็ได้พ.ศ. 2504 ใช่ไหมล่ะ14 ตุลา 2516นะ4 5 6 7 8 9 10 12นะฮะ10 ถึง 14 15 ถึง 20 21 ถึง 24 25 ถึง 29 นะครับข้อนี้ต้องตอบข้อ 3 เนาะเพราะปี 2515 ถึง 2520 คือฉบับที่ 3 สุดท้าย ประเทศไทยไม่ได้เป็นสมาชิกของกลุ่มประเทศอะไรเอ่ย ง่ายมาก นาฟตา นะฮะนาฟตาเป็นของอเมริกาเหนือ ใช่ไหมครับเนาะ USA แคนาดาเม็กซิโกเนาะถ้าเป็นอาฟตาตรงนี้นะครับเป็นอาเซียนเนาะเอเปกคือ 21 เขตเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก WTO คือองค์การการค้าโลก ใช่ไหมเอ่ย นะคะ ประมาณนี้ไม่รู้ว่า ไหวกันหรือเปล่านะคะไหวกันหรือเปล่าสำหรับเศรษฐศาสตร์เนาะ อาจจะงงๆตึ๊บๆนะคะสำหรับใครบางคนเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะมันอยู่ที่การวิเคราะห์ของเราเนื้อหาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้แหละนะคะอยู่ที่ว่าเราไปเจอโจทย์ยังไงแล้วเราเนี่ยจะมีสติในการพินิจพิจารณาวิเคราะห์อย่างไรนะคะให้มันได้ตามแบบฉบับที่เขาต้องการคำตอบนะคะเนาะ นี่คือคร่าวๆนะคะคร่าวๆสำหรับเศรษฐศาสตร์